ว่ากลับขดูที่มาบรรดาพ่อแม่ ฉากนี้ตอแหล ออกแล้ว เนาะออกขนาดนี้จะเป็นคนดีไปไม่ได้ ว่ากราบคนดูที่มาและบรรดาพ่อแม่ ฉากนี้ตอแหลออกแล้ว เรี่ยวแรงไม่ผ่อนละไม่อ่อนไม่แผ่วเล่นกันแบบคล่องแคล่วไม่เขินทองเรื่องกำหนดให้บทนางกองนี้ต้องมีชิงดีและชิงแน่ละ อย่าเพิ่งหนีหายไปเดี๋ยวจะร้ายให้เห็นเพราะเป็นตัวเต้นละตายเตือน คนดูที่มาละบอกอีนางคนนี้แม่แม่ที่มาบอกอีนางคนนี้ มันตอแหลซะไม่มีใครก่อนใครก่อน